เทศบาลตำบลบ้านคลองตั้งอยู่เขตชุมชนเมือง โดยมีพื้นที่การปกครอง 8.1 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีประชากรจำนวน 13,186 คน และมีแนวโน้มประชากรจะหนาแน่นเพิ่มขึ้นทุกปี ส่งผลให้มีขยะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้พื้นที่ตำบลบ้านคลองไม่มีที่กำจัดขยะเป็นของตนเอง ดังนั้นทางเทศบาลตำบลบ้านคลองจึงมีการบริหารจัดการขยะของตำบลบ้านคลอง โดยมีความเป็นมาดังนี้ เมื่อปีพ.ศ. 2557 เทศบาลตำบลบ้านคลองได้ประสบปัญหาวิกฤตเนื่องจากสถานที่กำจัดขยะถูกปิดลง และมีความจำเป็นต้องย้ายสถานที่กำจัดขยะมากกว่า 3 ครั้ง ในขณะเทศบาลตำบลบ้านคลองมีปริมาณขยะที่ต้องกำจัด 12 ตันต่อวัน อีกทั้งยังเป็นตำบลที่มีแนวโน้มการเติบโตค่อนข้างสูง เนื่องจากอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอเมือง และในปี 2558 จากการประสบปัญหาวิกฤตด้านขยะเทศบาลตำบลบ้านคลองจึงได้ตัดสินใจศึกษาคุณลักษณะของขยะในตำบลบ้านคลอง โดยมุ่งเน้นขยะเปียกเป็นสำคัญ และในปี 2559 เทศบาลตำบลบ้านคลองได้มีการเริ่มรณรงค์การคัดแยกขยะจากต้นทาง พร้อมทั้งระดมทุนจากภายใน เช่นผู้บริหารสมาชิกสภาและพนักงาน เพื่อทำการศึกษาและทดลองการกำจัดขยะในรูปแบบที่มีอยู่ในปัจจุบัน และในปี 2560 เทศบาลตำบลบ้านคลอง เริ่มประสานขอความร่วมมือไปยังสถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจสอบระบบซึ่งการทดลองและการบริหารจัดการและการกำจัดขยะของเทศบาลตำบลบ้านคลองก็ได้ประสบความสำเร็จ และในปี 2561 เทศบาลตำบลบ้านคลองได้ดำเนินการปรับปรุงและแก้ไขข้อบกพร่องจนเหลือขยะที่เข้าสู่กระบวนการฝังกลบเฉลี่ยวันละ 8 ตัน และในปีเดียวกันนั้น เทศบาลตำบลบ้านคลองได้บันทึกความร่วมมือ MOU ว่าด้วยการจัดการขยะทั่วไปเพื่อแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงขยะ RDF เป็นต้นมาสำหรับการบริหารจัดการขยะของเทศบาลตำบลบ้านคลอง มีการแยกขยะเป็น 4 ประเภทได้แก่ 1. ขยะทั่วไป เนื่องจากเทศบาลตำบลบ้านคลองไม่มีที่กำจัดขยะจึงนำไปฝังกลบในบ่อของเอกชน และอีกส่วนหนึ่งได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ โดยได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทวงพาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเพื่อนำขยะทั่วไปเป็นส่วนผสมของเชื้อเพลิงหรือ RDF 2. ขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลบ้านคลองมีการลงพื้นที่รณรงค์เกี่ยวกับการคัดแยกพร้อมทั้งรับบริจาคขยะรีไซเคิลจากประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบ้านคลองเพื่อนำมาเป็นขยะกองบุญนำรายได้ให้กับวัดและช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านคลองต่อไป 3. ขยะอันตราย เทศบาลตำบลบ้านคลองดำเนินการนำถังขยะอันตรายไว้ตามจุดชุมชนครอบคลุมทุกหมู่บ้าน มีการเก็บขนทุกวันพฤหัสบดี เพื่อรวบรวมส่งต่อให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกต่อไป และนอกจากนี้สำหรับขยะติดเชื้อในตำบลบ้านคลองนั้น ได้มีการบริหารจัดการร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลอง และสถานบริการเพื่อให้บริษัทเอกชนนำไปกำจัดต่อไป 4. ขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกได้แก่เศษอาหาร เปลือกผลไม้ พืชผักต่างๆในครัวเรือน โดยมีการแบ่งการจัดการขยะเปียกออกเป็น2ส่วนได้แก่ 1. ถังขยะเปียกลดโลกร้อนที่ต้นทาง สำหรับครัวเรือนที่มีพื้นที่ในการขุดหลุมจัดทำถังหมักขยะเปียกตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย 2. การบริหารจัดการขยะเปียกโดยใช้ถังหมักขยะอินทรีย์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลบ้านคลองได้จัดลำดับความสำคัญของปัญหาขยะมูลฝอย โดยระบุไว้ที่ปัญหากลิ่นเหม็นของขยะและน้ำเสียอันเนื่องมาจากการย่อยสลายทางชีวภาพของขยะอินทรีย์ ซึ่งถูกเก็บรวบรวมและขนส่งนำไปกำจัดปะปนไปกับขยะประเภทอื่นๆ ดังนั้นเทศบาลตำบลบ้านคลองจึงได้ออกแบบระบบในการรวบรวมและเก็บขนขยะมูลฝอย โดยแยกขยะเปียกออกจากขยะทั่วไป โดยการส่งเสริมการคัดแยกขยะในระดับครัวเรือน ในบ้านเรือนประชาชนชุมชนต้นแบบ แล้วนำขยะอินทรีย์ที่ได้มาทำการศึกษาวิธีการกำจัดบนพื้นที่1ไร่ภายในสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านคลอง ซึ่งห่างจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านคลอง 120 เมตร และมีบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้ที่สุดเพียง 200 เมตร จึงเป็นที่มาของการกำหนดเงื่อนไขในการทดลองว่าจะต้องควบคุมกลิ่นให้ได้ภายในรัศมี 200 เมตร รวมถึงจะต้องไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในด้านอื่นๆ คือต้องสามารถควบคุมน้ำเสียที่เกิดขึ้นไม่ให้ปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อมได้ทั้งหมด และต้องไม่ก่อให้เกิดการเพิ่มจำนวนแมลงวันเกินกว่ามาตรฐานกำหนด จากการทดลองในหลายรูปแบบจนนำไปสู่การพัฒนาถังหมักขยะอินทรีย์ที่ใช้หนอนแมลงวันเป็นหลักในการย่อยขยะและกระบวนการหมักแบบกึ่งใช้ออกซิเจนต่อไปจนมีการย่อยสลายเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ เมื่อได้รูปแบบที่เหมาะสมแล้วจึงได้ระดมทุนก่อสร้างถังหมักขยะต้นแบบโดยใช้วงบ่อซีเมนต์จากนั้นได้มีการรณรงค์แจกถังขยะ2ใบ ถังใบใหญ่ใส่ขยะแห้ง ถังใบเล็กใส่ขยะเปียก และก่อนนำขยะอินทรีย์ที่ประชาชนคัดแยกแล้วใส่ถังหมักต้องนำมาพักไว้2วันเพื่อให้หนอนแมลงวันต่างๆวางไข่ได้ศึกษาและทดลองมาก่อนหน้านี้ ผลที่พบหนอนและแมลงวันย่อยขยะอินทรีย์ได้ดีกว่าจุลินทรีย์ทำให้ประหยัดต้นทุนและแรงงานถังหมักขยะอินทรีย์ขนาดใหญ่มีจำนวน 15 ชุดอยู่ห่างจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านคลอง 120 เมตร แต่ละถังใส่ขยะได้ประมาณ 800-7,000 กิโลกรัม ใส่ขยะแล้วประมาณ 2 วัน ขยะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเทา และมีหนอนจำนวนมาก จึงคิดวิธีเพื่อหาทางออก และเมื่อตัวเต็มวัยหนอนจะออกจากถังทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วต่อมาได้แนวคิดจากผ้าม่านบังตานำมาประยุกต์เป็นกำแพงกันหนอนออกจากถังสำหรับกำแพงกันหนอนออกจากถังนั้น โดยใช้อลูมิเนียมได้ติดไว้ที่ด้านล่างของฝาถัง หลังจากใช้หนอนกินขยะประมาณ 15 วัน และเปิดเอาน้ำออกทุกวันจนกว่าน้ำจะแห้ง และจะมีสีเหมือนสีกาแฟ ถังบรรจุปุ๋ยน้ำจากขยะอินทรีย์ซื้อจากเงินรางวัลการบริหารจัดการที่ดีปี 2559 เพื่อเป็นการควบคุมของเสียไม่ให้ไหลลงสู่พื้นดินและแหล่งน้ำธรรมชาติ ทางทีมงานเจ้าหน้าที่จากสิ่งแวดล้อมภาคที่ 3 ได้ทำการหาค่าของ pH ได้ค่าไม่เกินมาตรฐาน หลังจากขยะเต็มถังแล้วยังมีแมลงวันหัวเขียวและแมลงวันบ้าน แต่ที่เกิดเป็นแมลงวันมีจำนวนน้อยที่เทียบกับจำนวนของหนอนที่อยู่ในถัง ทางทีมงานเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมภาคที่ 3 ได้ทำการหาค่าอุณหภูมิ ค่าของความชื้น ขณะที่ขยะอินทรีย์ได้ทำการย่อยสลาย และหาค่าของแก๊สชนิดต่างๆ เพื่อทดลองปัจจัยของขยะอินทรีย์ รวมทั้งศูนย์ควบคุมโรคติดต่อ จังหวัดพิษณุโลก ได้มีการตรวจหาค่าความชุกของแมลงวัน อยู่ในเกณฑ์ไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ระยะเวลาการหมักขยะอินทรีย์ประมาณ 4-6 เดือน จากนั้นจะเปิดข้างถังเอาขยะออกเพื่อนำมาบด เครื่องบดขยะอินทรีย์เครื่องบดนี้สามารถบดขยะได้ชั่วโมงละ 500-600 กิโลกรัม จะได้ปุ๋ยอัดแท่ง ขยะอินทรีย์ที่นำขึ้นจากถังหมัก 1 ตัน สามารถบดขยะเป็นปุ๋ยอัดแท่งได้ 35 กิโลกรัม ทางเทศบาลตำบลบ้านคลองจะนำทั้งปุ๋ยอัดแท่งและน้ำหมักจากขยะอินทรีย์นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ต้องการนำไปบำรุงดินปลูกพืชผักต่างๆ ซึ่งผ่านการทดสอบจากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขต 2 พิษณุโลกว่ามีคุณสมบัติเป็นปุ๋ยบำรุงดินและประชาชนมีความชื่นชอบนำไปใช้ประโยชน์ทำให้ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ ทั้งนี้เพื่อเป็นการต่อยอดทางเทศบาลตำบลบ้านกลองและค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการบริหารจัดการขยะอินทรีย์ด้วยถังหมักขยะอินทรีย์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยทางเทศบาลตำบลบ้านกลองได้มีการสนับสนุนถังหมักขยะอินทรีย์และหน่วยงานในค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนำไปใช้ในการหมักขยะอินทรีย์เพื่อการจัดการขยะที่ครบวงจรและเป็นต้นแบบการจัดการขยะแก่หน่วยงานอื่นๆนอกจากนั้นทางค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้มีการบริหารจัดการขยะเปียกได้แก่จำพวกเศษอาหารต่างๆในเขตพื้นที่ชุมชนในค่ายในการบริหารจัดการขยะเปียกหรือขยะอินทรีย์และใช้ประโยชน์จากขยะอินทรีย์มาเป็นปุ๋ยบำรุงดินและต้นไม้ และในปัจจุบันเทศบาลตำบลบ้านคลอง โดยการนำของนายกนภาพรตาแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลอง เข้ามาบริหารงาน และดำเนินการสารงานต่อ นอกจากขยะอินทรีย์แล้ว ทางเทศบาลมีการจัดกิจกรรมรณรงค์การปั่นจักรยาน โดยใช้ชื่องานว่าชีวิตวิถีใหม่ ลดฝุ่นหยุดเผาเพื่อเราเพื่อโลก มีการจัดทำสวนรักโลก เพื่อให้ประชาชนนำเศษใบไม้ใบหญ้ามาทิ้ง โดยมีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนร่วมกิจกรรม และกิจกรรมต่อมาการรับบริจาคขยะรีไซเคิลจากพี่น้องประชาชนตำบลบ้านคลอง ซึ่งมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล และผู้นำท้องที่ร่วมลงพื้นที่รับบริจาคขยะรีไซเคิลตามบ้านเรือนประชาชน โดยนำขยะรีไซเคิลมาเป็นขยะกองบุญในกิจกรรมรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ลดฝุ่นหยุดเผาขยะคัดแยกนำมาใช้ประโยชน์ ตามโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการคัดแยกขยะและใช้ประโยชน์จากขยะ และอีกกิจกรรม คือการรับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ โดยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลอง ได้ร่วมเสวนาและเปิดพิธี การส่งเสริมการคัดแยกขยะมูลฝอยที่ต้นทาง ในสถานประกอบการ ห้างสรรพสินค้าจังหวัดพิษณุโลก โดยมีอธิบดีกรมควบคุมมลพิษเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งจัดโดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 3 จังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับบริษัทวงพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก อีกทั้งร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดการการขับเคลื่อนขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิษณุโลก ตามกรอบการพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียนภายใต้ BCG โมเดลในวันสิ่งแวดล้อมโลก และเป็นเครือข่ายร่วมงานสัมมนานานาชาติพิษณุโลกเมืองใช้ประโยชน์จากขยะ
ดิฉันนภาพรตาแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลอง ในฐานะผู้บริหารเทศบาล จะทำหน้าที่พัฒนาและบริหารงานการจัดการขยะตามแนวนโยบายของจังหวัดพิษณุโลก พิษณุโลกเมืองใช้ประโยชน์จากขยะ พิษณุโลก The City Recycling เพื่อพัฒนาตำบลบ้านคลองให้เป็นตำบลน่าอยู่ ตามสโลแกนที่ว่า บ้านคลอง บ้านเรา บ้านคัดแยกขยะ ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดปริมาณขยะ ด้วยการคัดแยกประเภทของขยะก่อนนำไปทิ้งทุกครั้ง เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปกำจัดและใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ
บ้าน
บ้านคลองบ้านเรา บ้านคัดแยกขยะ บ้านคลองบ้านเรา บ้านคัดแยกขยะ
บ้านคลองบ้านเรา บ้านคัดแยกขยะ